มันเจ็บสะโพกด้วยไหม
ใช่ค่ะ
สะโพกก็เป็นเหรอ
สะโพกร้าวลงไปที่ขา
สะโพกด้วยเหรอปล่อยขาดิอยากจะดูสะโพกสิ สะโพกก็จะมีไม่กี่อันเองสะโพกส่วนใหญ่ก็จะเป็นดูที่ว่าเป็น สลักเพชรไหม นี่ก็ไม่แข็งนะ ตัวสลักเพชรไม่ค่อยเป็นก้อนเท่าไหร่
ขึ้นมันไม่แข็ง
นี่สลักเพชรจะอยู่แถวนี้แล้วก็ดู พังผืดสิพังผืดก็ไม่เกาะเท่าไหร่นะ
ส่วนมากพังผืดอยู่ที่นิ้ว
ไม่ใช่ตัวนี้ขมุดก็ไม่เกาะ
ค่ะ
แล้วก็พังผืดต้นขามีนิดหน่อย เนี่ยส่วนใหญ่พังผืดต้นขา พังผืดสลักเพชรไม่ค่อยมีนี่จะมีพังผืดตรงนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
เนี่ยถ้าเรามีโรคคลายพังผืดได้ สลักเพชร ก็ดีนะ
เมื่อกี้ค่ะเจ็บปวด
มันคลายลงแล้วเนี่ย ถ้ามันคลายลงมันก็จะไม่ บางทีมันคลายจากที่เราไปกดให้หมอนรองกระดูกมันคลายนะไอตัวพังผืดมันก็หย่อนตามนะ
อ๋อ
เพราะว่าบางทีเรา
ที่หมอเรา
มันตึงที่หมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วพังผืดมันก็เก่งกล้ามเนื้อก็เก่งเส้นก็เก่งอะไรเงี้ย
เห็น
นี่เนี่ยดีหมดเลยเนี่ย
อาจารย์ทำแล้วมันดังก๊อกโอ้รู้สึกว่า
เดี๋ยวจะต้องทำให้มันดังก็
ดีจังอย่างนั้น
พังผืดโอเคเนี่ยถ้าคลายถ้าเป็นตัวนี้มันจะเจ็บนะถ้าเป็นพวก ไอ้สลักเพชรนะเป็น piriformis syndrome อ่ะ
ค่ะ แต่ว่าเวลาเรานั่งนานๆเรา